สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องออมสวัสดีลูก สวัสดีครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์และก่อลูกๆครับผมไอเมดกับน้องออมค่ะ <laughs> อ่าวันนี้เลิกงานครับอ่าลูกๆก็เลิกโรงเรียนแล้วเนาะตอนนี้ประมาณ หกโมงกว่าครับเกือบทุ่มเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไป ตั้งกวางที่เดิมนะครับอ่าวันนี้จะมา ดูนี่พาชมบรรยากาศเส้นทางที่เข้าไปที่สวนส้มของยายเนาะ อ่าเส้นทาง เข้าไปในสวนครับ อ๋ออันนี้กล่องขี้ไก่เนาะ <laughs> ช่วงนี้ใกล้ปลูกกระเทียมแล้วครับเปิ้นก็มาเตรียมขี้ไก่ ไว้กันนี่ เอาไว้ในบ้านมาได้ครับมันเหม็น <laughs> เปิ้นเดือดร้อนกันเนาะเอามาไว้ใน นี่ครับทำในป่าในสวนจะได้แบบมีส่งกลิ่นเดือดร้อน ดูเส้นทางไปครับผมโอ้ โอ้วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับ โอ้เส้นทางลื่นเลย นี่ต้องใส่โฟวินเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้น้ำห้วยนองครับผม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ลุยมี อุ้ย อ่าแล้วก็มาถึงแล้วครับมา นั่น หน้ากระตากำลังตั้งไฟเลย <laughs> เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับ เข้าไปก่อนลูกเดี๋ยวไปกินข้าวครับ ห้องต้องก่อนเนาะ
ครับ
อ้าวคลิปแรกที่เข้ามาเนาะอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศครับเพราะว่ามันมืดมืด <laughs> อันนี้บรรยากาศ พอเห็นเนาะ <laughs> อันนี้เป็นสวนส้มนะครับ อ่านี่เป็นสวนส้มของบ้านแฟนผมเนาะ ของ ตากับยายครับ ว่าตาไม่ยายเนาะ แล้วก็นี่ก็สวนมะม่วงครับเพิ่งปลูกได้สองปี นี่ครับเออหลายคน คุณผู้ชมหลายคนเนาะ นะครับว่าเออมันอย่างมามีนักครับกวางตรงนี้เนาะ เนี่ยครับ ทาง สวนแถวนี้เนาะครับจะอนุรักษ์ไอ้ดอยตรงนี้นะครับจะเป็นดอยต้นน้ำเลยเนาะ คือสวนน้ำน้ำที่ใช้ในสวนเนี่ยนะครับจะเป็นน้ำที่บนห้วยนะครับ จากต้นน้ำข้างบนเนาะ นะครับ จะมีแต่สวนจะมีแต่พื้นที่ราบๆนะครับตรงดอยท่านบ่มีสวนเลยเนาะอนุรักษ์ไว้เป็นต้นน้ำเอาไว้น้ำใช้ในสวนส้มสวนอะไรอย่างของของชาวสวนแถวนี้นะครับ โซนล่างๆนะครับโซนล่างๆ ของดอยเนาะจะเป็นหมู่ป่าไม้บงไม้ซางอะครับนี่เป็นแหล่งที่อยู่ของกวางซางกวางห้าเขาเลยครับ นี่มาดูบรรยากาศครับอ่ะนี่ มาตั้งกวาง มาเดี๋ยววันนี้คืนที่สองครับมาลุ้นกันว่าจะได้เยอะก็ครับ เขียด <laughs> เขียดอยู่ข้างที่กรุง อืม <laughs> นี่ อุ้ยอุ้ย ซอจิกุงกับแก้มครับผม <laughs> ระหว่างรอกวางครับ อ่าตอนนี้ก็ ตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว รอกันครับเนาะวันนี้จะได้ เยอะกว่าเมื่อวานหรือเปล่าลุ้นกันครับ อ่าวันนี้ลูกๆหนาวเนาะลูกเนาะวันนี้เย็นครับ ฝนเพิ่งตกแต่ก็ไม่แน่ครับคืนนี้ก็ลุ้นอยู่ครับกลัวตกเหมือนกัน
แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ตัวแรกตัวแรก
แล้วนี่
โอ้หมาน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 โอ้
อ่าใส่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
เปิดน้องเปิด
เอ้า <laughs> โอ้โอ้ได้หลายตัวด้วยกันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โอ้เมาไป ส่งจิกุงโอ้ได้หลายแล้วกับลูก
ครับ
ครับอ๋อ
อืม
นึกว่าตัวมา
อุ้ย
นั่นนั่นมานี่ทำแล้วมานี่ทำแล้วโอ้นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
อ๋อ
โอ้ยโอ้โหนี่สูงเลย
ใหญ่มากเลย
เอาเลยเลยเก็บเลยลูกเอาเลย
เปิด
โอ้โห
อ้าว
โอ้เดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน
เอ้ พี่ก็มาตึงพี่
ฝนตก <laughs> เอาละครับฝนเริ่มตกเยอะมาแล้วครับตอนนี้ก็ <laughs> กี่โมงเนี่ย ทุ่มสิบแปดนาที ใกล้เวลาประมาณทุ่มกึ่งมันจะเริ่มออกนะครับอันนี้ก็รอลุ้นเนาะ เฮ้ยฝนก็ตกครับลุ้นกันจะได้ก็ โอ้เจบีเจบีครับอันนั้นนี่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  นั่นนะ แม่นก่อ เออเออผีเสื้อ เออใช่เป็นผีเสื้อ เอาน่าลุ้นอยู่ครับเอามันแน่มันแน่ ผีเสื้อก็ออกกวางน่าจะออกอยู่ครับ อ่า อ่าลูกๆครับอ่าฝนตกแล้วเราก็ต้องกลับกันเนาะ ไหนไหนไหนได้ กี่ตัว
สิบสองตัว
สรุปได้สิบสองตัวครับคืนนี้เนาะฝนตกครับผม
อี เปิดไม่ได้
ไหนไหนไหนเปิดดูหน่อยสิ
ไหน
<laughs> ได้สิบสองตัวครับโอ้โห
เก้าสิบ
เดี๋ยวว่ากันใหม่ ตอนนี้ก็ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับฝนตกเนาะ
ใหญ่ๆทั้งนั้น
เดี๋ยวรอถ้าฝนหยุดยังไงฟ้าเปิดดีๆแล้วค่อยมาตั้งกันใหม่เนาะ
ครับ
ครับผมคลิปนี้ขอต้องขอบคุณที่รับชมนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> อ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่อยมาดักใหม่เนาะ ครับผมลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนน้องออม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า